ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับยามมื้อแลงนะครับเนาะ ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 21 นะครับวันพุธที่ 21 สิงหาคม 2567 ครับจะมาลงแนวทาง ลาวพัฒนานะครับเลขลับเฉพาะวงในนะครับ เอาเต็มปากเต็มคำพี่น้อง FC เพราะว่า เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ เราได้บอกไปตามที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับของท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์นะครับ หลุดมาหลายงวดแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับหลุดมาหลายงวดแล้วนะครับเพิ่งจะมาตามอีกนะครับงวดที่แล้วก็บ่ได้ตาม ครับแต่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้อยู่นะครับก็บ่เข้านะครับพี่น้องเฮา ครับก็เลยบ่ลง YouTube เนาะครับเนาะแต่ว่างวดนี้นะครับ เพิ่นโทรมาบอก สองเทื่อแล้วนะครับพี่น้องที่ว่ามีโอกาสมาหลายที่สุด ครับตัวเลขนะครับบ่หลายหางนะครับพี่น้อง FC ครับอาจารย์ให้มาเป็นเลขเบิ่นเด้อพี่น้อง FC มื้อนี้นะครับ เอาวันพุธมันเคยเบิ่นบ่ล่ะพี่น้องนะครับแอดจะมาลงให้พี่น้องเฮา ครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับบ่อยากลงทุนบ่อยาก นั่นก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่า เซียนนาดีนะครับก็ ลงให้ตามน้ำใจที่เพิ่นส่งมาให้เนาะเพื่อบางที่มันเข้านะครับเพื่อให้พี่น้องเฮาเอาไปวิเคราะห์หรือว่ามีโอกาสมาบ่เนาะครับเนาะ เอาบ่เป็นการเสียเวลาครับ วันพุธ ที่ 21 กันยายน 2024 โอ้ยฝนตกดีครับพี่น้องมื้อนี้หนาวพร้อมนะครับอากาศเย็น <coughs> น้ำท่วมครับพี่น้องภาคอีสานตอนบน เอาอาจารย์เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ทางแอดก็บ่ได้การันตีนะครับเนาะ มาแน่นอนนะครับ เอาตามเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับมี0มี8นะครับ <coughs> มี0มี8นะครับ ครับเพิ่นให้มาลักษณะนี้นะครับพี่น้อง FC ครับ เดี๋ยวสิมี สุดจับกูให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ ปากกา มีจิกมีจิก ครับเพิ่นส่งให้มาในลักษณะนี้นะครับพี่น้อง FC ครับเดี๋ยวสิมีสุดจับคู่ให้พี่น้องเขาเบิ่ง ไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง FC ครับ ถ้าแอดจับออกมาให้เนาะครับเนาะ ครับตัวของท่านอาจารย์นะครับเพิ่นเน้นให้นะครับ088นะครับ088แล้วก็087ชัดเจนบ่พี่น้อง FC ครับ เม็ดเดียวนะครับพี่น้อง FC 88นะครับ เอาส่วน78 08 07นะครับ ก็บ่รู้กันนะครับเพิ่นกล้าก็ วงกลม88ให้ก็ สิบ่มาอยู่บ่พี่น้อง FC 8 ครับ พี่น้องเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก็ได้เนาะครับ เบิ่ง ถ้าว่าเลขของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์นะครับ บ่ค่อยเข้าก็พิจารณาเอานะครับ ครับ แอดก็คือจั่งมันสิมานี่แหละครับ พี่น้องเฮาก็เบิ่งเอานะครับ เพราะว่าทางช่องนะครับก็บ่ได้การันตีว่าเลขจะเข้าหรือบ่เข้านะครับเนาะ ครับ เพียงแต่นำเสนอให้พี่น้องเฮาแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเพื่อบางทีนะครับ เคยแตกมาแล้วเด้อพี่น้อง FC เราก็เคยเข้ามาอยู่หลายงวดพร้อมนะครับ ของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับ รอบนี้ก็ขอให้แตกขอให้ปังนะครับ ของลาวพัฒนาของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์ มาแน่นอน 0 กับ 8 นะครับ 7 กับ 8 นะครับ แสดงว่าเลขตัวเด่นนะครับเป็น 8 เด้อพี่น้อง FC วิ่งเด่น 8 นะครับ ครับ มี 78 เป็นวงกลมให้ 88 นะครับ 08 07 088 087 เอาพี่น้อง FC ให้ทุกผู้ทุกคนโชคหมานเด้อพี่น้อง FC ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์ อ่ะ พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศน้ำท่วม <coughs> ใกล้สิเต็มสาแล้วนะครับพี่น้อง ฝนตกดีครับพี่น้อง FC ครับ บ่ได้เซาจักเทื่อนะครับ ตั้งแต่ 2 คืนแล้วนะครับเนาะ อันนี้ย่านน้ำท่วมบ่อปลาเนาะครับเนาะ ย่านปลาออกจากสระนะครับ เลยเฝ้าระวังไว้ บ่ให้น้ำเข้าหลาย ถ้าเข้าหลายออกเบิดแท้ปลาอยู่ในนี้นะครับ บ่แม่นน้อยๆ นะครับ เอาพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ โชคหมานเด้อมื้อแลงกับลาวพัฒนาครับ ของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์เนาะ พี่น้อง FC เนาะ ครับ ให้โชคๆ หมานๆ กันทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ